สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ พาทุกคนมาอยู่ที่แปลงปลูกถั่วพูนะครับของทางสวน วันนี้นะครับ พามาดูการกำจัดวัชพืช ของทางสวนนะครับ ผมใช้วิธีการถากหญ้านะครับ ในช่วงอายุ ของถั่วพูเล็กๆ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทำการ พรวนดินนะครับ รอบโคนนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยรอบโคนถั่วพูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ไถแล้วก็ปลูกซ้ำที่เดิมนะครับ ผมเลยใช้วิธีนี้นะครับ ในการดูแลถั่วพูต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่า ระบบราก เขายังไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยทำการพรวนดินรอบ ทรงพุ่มนะครับ รอบโคนให้กับถั่วพูนะครับ ดินก็จะไม่แข็งรากก็จะเดินหาสารอาหารได้ดีนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มทยอย ถาก แล้วก็พรวนดินให้กับ ถั่วพูนะครับ ในช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องหญ้านะครับ เพราะว่า หญ้าก็จะลุม ถั่วพูนะครับ ถั่วพูก็จะมีความยืดนี่นะครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ถามว่าทำไมไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ วิธีนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ ก็คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ การปลูกถั่วพูหรือว่าพืชผักหลาย ๆ ชนิดนะครับ เพราะว่าอายุแค่นี้นะครับเขายังอ่อนแออยู่นะครับ ระบบราก ยังไม่แข็งแรงพอนะครับ ถ้าเราใช้ยา ฆ่าหญ้านะครับ ก็จะ มีผล ต่อถั่วพูนะครับ ก็เลยใช้วิธีการถาก หญ้านะครับ อย่างน้อยนะครับ เราได้ขยับดินนะครับ ได้พรวนดิน ได้ดูแลถั่วพูไปด้วยนะครับ ดินก็จะ ไม่แข็งนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ให้ถั่วพู โตกว่านี้นะครับ แข็งแรงกว่านี้นะครับ ก็สามารถใช้ยาฆ่าหญ้าได้นะครับ ไม่ว่าจะ เป็นยาฆ่าหญ้าปลอดสารนะครับ หรือเป็นเผาไหม้นะครับ ก็ระมัดระวัง อย่าให้โดนถั่วพูนะครับ เพราะว่าเหมือนยาฆ่าหญ้าแบบปลอดสารนะครับเขาก็ จะมีผล ต่อพืชใบเขียวนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ที่ ใบเขียวๆนะครับ ก็จะทำลาย พืชใบเขียวหมดเลยนะครับ รวมทั้งถั่วพูด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังในการใช้ กันด้วยนะครับ แต่ถ้าสำหรับท่านใดนะครับ ปลูกไม่เยอะนะครับ ใช้วิธีการถากพรวนดินนะครับ ดีที่สุดนะครับสำหรับของผมนะครับ พื้นที่1ไร่ ผมก็ใช้วิธีการถากหญ้านะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยง ในการ ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ไม่มีผลดี ต่อเราและก็ ต่อพืชผักนะครับ ผมก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่จำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ้าถากได้ ก็จะทยอยถากนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่ม มียอดนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอนะครับ15 15 15 หรือสูตร16 ไม่ว่าจะเป็นสูตรอื่นๆนะครับ ที่ท่านใด ใช้อยู่นะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับสำหรับถั่วพู นี่นะครับ พาทุกคนมาดู เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนครบ1ไร่นะครับ ดูหญ้านะครับหญ้ารกมาก เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมใช้ วิธีนี้หมดเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ผมก็จะถากหมดเลยนะครับ ในช่วงอายุพืชผัก ที่ไม่โตขนาดนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการถากหมดเลยนะครับ แล้วก็ตีหลุมให้กับ พืชผักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบวบหรือถั่วพูหรือถั่วฝักยาวนะครับ ก็ตีหลุมในช่วงแรกๆนะครับ ส่วนมากผมก็จะ ตีหลุม หรือพรวนดินรอบโคนให้กับ ถั่วพูหรือผักอย่างอื่นนะครับ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตามหลังด้วยการใส่ปุ๋ย ในช่วงแรกๆพอเขาโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับ เรื่องการพรวนดิน ถ้าใครสามารถที่จะ พรวนดินก่อนใส่ปุ๋ยได้นะครับ ทุกๆครั้งก็จะดีนะครับ ดินก็จะไม่แข็งนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับ ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ มีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถามถึงนะครับ เรื่องหญ้าฝนตกลงมา เขียวตั้งแปลงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็พาทุกคนมาอัปเดต ถั่วพูของทางสวนนะครับ ตอนนี้เราก็จะเร่ง ทำหญ้านะครับ เพราะว่าช่วงอายุแค่นี้นะครับ เขาจะเจริญเติบโต เพราะว่าถ้ามีหญ้า มาแข่งแบบนี้นะครับ ก็จะ ไม่มีผลดีต่อถั่วพูนะครับ เราก็จะ เร่งทำหญ้านะครับ ถากกัน2คนนะครับ แล้วก็มีน้าอีกคนนึงครับ มาจากแคนาดานะครับ ก็มาช่วยนิดหน่อยนะครับ ก็ถากกันไปครับ เดี๋ยวก็ไม่กี่วันก็เสร็จนะครับ พื้นที่ตรงนี้ นี่นะครับ ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับโดยการถากหญ้า นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมาอัปเดตแปลงถั่วพูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ